คืนนี้อย่าลืมสวดเสริมโชค สามคาถาศักดิ์สิทธิ์เรียกทรัพย์ สามคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากในเรื่องของโชคลาภ ใช้เรียกเงินเรียกทอง นำมาสวดภาวนา จะช่วยเรื่องของการเสริมสร้างสมาธิสติปัญญา อีกทั้งยังเป็นเหมือนการเสริมบุญบารมีให้แก่ชีวิตของคุณด้วย คาถาโชคลาภที่หนึ่ง คาถาเรียกเงินเสริมทรัพย์หลวงพ่อปาน พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งพระนครศรีอยุธยา ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดบางนมโครูปที่สาม ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบางนมโค ระหว่างปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด จนถึงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ท่านเป็นพระสงฆ์ทรงอภิญญารูปหนึ่ง ที่บำเพ็ญบารมีเพื่อพุทธภูมิในชาติสุดท้าย ตั้งนะโมสามจบ ว่าตาม พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ ว่าหนึ่งจบ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโยพุทธสะ มานีมามะพุทธสะสวาโหม ใช้สวดภาวนาเวลาตื่นนอนสามจบ หรือเวลาใส่บาตรหนึ่งจบ ก่อนนอนสามจบ หรือเวลาค้าขายจะทำให้มีโภคทรัพย์มากมาย เรียกเงินเรียกทองโชคลาภ ค้าขายร่ำรวย คาถาโชคลาภที่สองคาถาเงินล้าน ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้กล่าวเกี่ยวกับความเป็นมา ของคาถาเงินล้านว่า ก่อนที่มาอยู่วัดท่าสุง ฉันอยู่กระต๊อบ เงินร้อยก็หายากสำหรับคนทำบุญ คาถาวิระทโยก็ทำเรื่อยๆไป ต่อมาท่านก็หามา ก็มาบอกว่าคาถาบทนี้ที่เขาทำพระวัดพนัญเชิญองค์แรก มีเจ้าอาวาสองค์แรกท่านไปนั่งกรรมฐาน และเสกด้วยคาถาบทนี้สามปี ท่านให้ดูตัวอย่างวัดพนัญเชิง เงินขาดไหมล่ะ ฉันก็ทำมาเรื่อย อีกปีหนึ่งกำลังบวงสรวง ท่านบอกว่าคาถาบทนี้เป็นคาถาเงินแสนนะ ก็ใช้คาถาบทนี้มาประมาณหนึ่งปี คนมาทอดกฐินผ้าป่า ได้เงินเป็นแสน ได้เห็นชัดนะ และต่อมาอีกปีหนึ่งท่านบอกว่า คาถาบทนี้เป็นคาถาเงินล้านนะ ให้ว่าต่อเนื่องกันไป แล้วไปลงคาถาวิระทโยต่อมาก็จริงๆ เพราะปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ก็ใช้เงินเดือนเป็นล้าน ซึ่งไอ้อย่างนี้เราก็คิดไม่ออกต้องค่อยๆใจเย็น เวลาว่าไป อย่าไปว่าหลังเอาลาภ หรือต้องภาวนาด้วยนะ ท่าทางที่ดีเวลาภาวนากรรมฐาน พอจิตสบายนะต่อเลย เพราะเวลากรรมฐานนี่จิตเป็นฌานใช่ไหม เอาอย่างนี้ดีกว่า เวลาฝึกมโนมยิทธิออกไปให้ได้นั้น ออกไปเดี๋ยวเดียวก็ได้ออกไป ได้นี่จิตเป็นฌานสี่ เข้าเขตพระนิพพานได้ จิตสะอาดถึงที่สุด กลับลงมาต่อด้วยคาถาบทนี้เลย มากน้อยก็ช่างให้หลับไปเลย คือถ้าจิตสะอาดมากผลก็เกิดเร็ว ก็สงสัยเหมือนกันนะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ท่านบอกว่าปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด มีอะไรบ้างก็ตุนๆไว้บ้างนะ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จะเครียดมาก การค้าของใครถ้าทรงตัวได้ก็ถือว่าดีไว้ก่อน อันนี้ท่านบอกว่าถ้าลูกเราจะจน ก็จนไม่เท่าเขา คาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ คาถาเรียกเงินคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุง สวดมนต์ภาวนาเป็นประจำทุกวัน วันละเก้าจบ ตั้งนะโมสามจบก่อนค่ะ แล้วว่าตาม นาสังสีโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยัคขาปรายันติ คาถาปัดเป่าอุปสรรค พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม คาถาเงินแสน มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม คาถาลาภไม่ขาดสาย มิเตพาหุหติ คาถาเงินล้าน พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสีวิระทาสา วิระอิทธิโยพุทธสะ มานีมามะ พุทธสะสวาโหม คาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า สัมปจิตฉามิ คาถาเร่งราบให้ได้เร็วขึ้น เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ บูชาเก้าจบ ตัวคาถาต้องว่าทั้งหมดเลยค่ะ คาถาโชคลาภที่สาม คาถามหาลาภ หลวงพ่อรวยปาสาธิโก พระมงคลสิทธาจารย์ หลวงพ่อรวยปาสาธิโกเจ้าอาวาสวัดตะโก ตำบลดอนย่านาง อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อรวยปาสาธิโกเป็นพระเกจิ ที่เปี่ยมเมตตาธรรมสูง มีความเป็นอยู่อย่างสมถะ เชี่ยวชาญสัพพเวทวิทยาคม วัตถุมงคลเข้มขลังเปี่ยมพลังพุทธคุณมากประสบการณ์ แคล้วคลาดนิรันตราย และเมตตามหานิยมโชคลาภเป็นหนึ่ง คาถามหาลาภหลวงพ่อรวยปาสาธิโก ตั้งนะโมสามจบค่ะ แล้วว่าตาม สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโสคุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม สวดภาวนาเพื่อขอโชคขอลาภ และทำมาหากินให้ร่ำรวยร่ำรวย สวดมนต์เชื่อมบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชีวิตดีสุขรวย เคล็ดทั้งสามนี้เป็นวิชาศักดิ์สิทธิ์ที่ครูบาอาจารย์ ตั้งแต่โบราณกาลท่านทำเป็นประจำ และเมตตาบอกกับคนทั่วไปสวดมนต์ เชื่อมบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชีวิตดีสุขรวย สำหรับครูบาอาจารย์ท่านไม่ได้ปรารถนาที่จะรวย แต่ท่านปรารถนาให้ถึงที่สุดในการปฏิบัติธรรม มุ่งสร้างบุญบารมีเพื่อไปถึงจุดหมายปลายทางที่ต่างกัน บางท่านหมายหักยอดธง หมายถึงอ่านอธิษฐาน ขอเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ต่อไป ซึ่งต้องมุ่งมั่นสร้างทศบารมี คือบารมีสามสิบทัศและอีกหลายปัจจัย อีกหลายแสนชาติ บางท่านก็หมายเพียงการไม่กลับมาเกิด มุ่งสู่ดินแดนพระนิพพาน บางท่านก็เพียงความสงบในชาตินี้ชาติต่อๆไป ตามบุญและตามกรรม สำหรับท่านที่แผ่เมตตาบอกสำหรับฆราวาส เพราะท่านหมายให้ชีวิตของคนที่ทำจริงนั้นดีขึ้น เมื่อเป็นคนดีจะพบความสุขความดี และความสุขจะนำมาซึ่งทรัพย์ที่ถูกต้องไม่สูญหาย ไม่มีอะไรมาแย่งชิงเบียดเบียน เพราะมากเหตุที่ดี ผลย่อมดี การสวดมนต์แล้วเชื่อมบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น ก็คือการอุทิศบุญเจาะจง แด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพศรัทธา ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูป ซึ่งมีเหล่าเทพเทวาคุ้มครองเป็นจำนวนมาก เมื่อสวดมนต์ครั้งใด ตามที่แนะนำไปได้ทั้งทาน ศีลภาวนาครบถ้วน ในแต่ละวันตามที่ได้แนะนำ ขอให้อุทิศบุญเชื่อมบุญแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ท่านมีจิตตรงเคารพศรัทธา อย่างแรงกล้าแบบเจาะจง และพยายามรักษาศีลอย่างมั่นคง มีสติมีสมาธิทุกลมหายใจ ลดละเลิก ละอายเกรงกลัวต่อบาปทุกชนิด ชีวิตของท่านจะดีขึ้น สุขขึ้น และมีทรัพย์มากขึ้น ตามที่ท่านปรารถนาทุกประการ ขอให้ทุกท่านเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป คาถาเรียกทรัพย์ สวดเช้าและก่อนนอน เพียงหกเดือนก็รู้ได้ ชาตินี้ไม่มีจน คาถาบทนี้มีความสำคัญเป็นของดีวิเศษ คนที่ใช้คาถานี้ต้องถือศีลห้า ถ้าไม่ครบ ให้ถือศีลข้อสองและข้อห้า ศีลข้อสอง อทินนาทานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ งดเว้นจากการลักทรัพย์ หรือถือเอาของสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ และข้อห้าสุราเมรยะมัชฌปมา ทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ งดเว้นจากการดื่มสุราเมรัยของมึนเมา และยาเสพติด อันเป็นที่ตั้งของความประมาทอย่าขาดเป็นอันขาดค่ะ คาถาพระปัจเจกโพ คาถาเสริมทรัพย์ พระคาถาของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งสติให้มั่น ระลึกถึงพระรัตนตรัย และพระปัจเจกโพ พร้อมตั้งนะโมสามจบแล้วว่าตาม พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะหนึ่งจบ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธสะมานีมามะ พุทธสะสวาโหม คาถาบทนี้ให้สวดภาวนาเวลาตื่นนอนสามจบ เวลาใส่บาตรจบข้าวขันหนึ่งจบ ก่อนนอนสามจบ นอกนั้นว่างเมื่อไหร่ท่องเมื่อนั้น จะบังเกิดโภคทรัพย์มากมาย และเมื่อมีเงินเข้ามาทุกครั้ง ก็อย่าเพิ่งนำไปใช้ ให้ถือไว้ในมือ แล้วระลึกถึงหลวงพ่อปาน ครูแจงครูพึ่ง อายุ เก้าสิบเก้า ปี ที่เป็นผู้นำมาสอนหลวงพ่อปาน แล้วให้เก็บใส่กระเป๋า ใส่ซอง หรือเก็บไว้ในลิ้นชัก เอาเคล็ดเมื่อถึงเวลาจะใช้แล้วจึงนำไปใช้ ให้สังเกตว่าเงินจะงอกหรือเพิ่มขึ้นมาตลอดเวลา โดยการอัศจรรย์มีคนมากมาย เจอมากับตัวเองมาแล้ว เพียงหกเดือนก็รู้ได้ ไม่มีจนในชาตินี้